รองโฆษกก้าวไกลซักกรมประชากลางกมธ.ได้คำตอบทีวีซอฟต์พาวเวอร์ยังเป็นแค่ข่าว จากกรณีที่จิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยไอเดียเตรียมใช้สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ปรับผังรายการเป็นทีวีซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับสื่อสารกับประชาชนทั้งในและต่างประเทศเพื่อรองรับการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศนั้น ล่าสุดวันที่ สิบ พฤษภาคม ภคมลหนุนอนันต์ สสบัญชีรายชื่อรองโฆษกพรรคก้าวไกลได้เผยผ่านแอปพลิเคชัน X ถึงเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่า เพิ่งประชุมกรรมาธิการติดตามงบประมาณเสร็จประจวบเหมาะเจอข่าวโดยวาระวันนี้เป็นเรื่องของงบประชาสัมพันธ์ของภาครัฐหน่วยงานที่เข้าชี้แจงหนึ่งในนั้นคือกรมประชาสัมพันธ์ โดยในที่ประชุมดิฉันได้ถามถึงโครงการใหม่ของกรมประชาสัมพันธ์คือทีวีซอฟต์พาวเวอร์ว่ามีรายละเอียดอย่างไรโดยรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ตอบว่าท่านรัฐมนตรียังไม่ให้นโยบายมีเพียงรายละเอียดที่เห็นตามหน้าข่าวเท่านั้น เพื่อความน่าเชื่อถือของกรมและเพื่อให้การทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันท่านรัฐมนตรีน่าจะมอบนโยบายก่อนให้ข่าว